ติดหลุมอีกแล้ว
คันนี้ก็ติด คันแรกก็ติด พอรถไถมาลากก็ติดอีกบัดนี้มีแต่ติดติดอ้าวม้วนบัดนี้
ติด น้ำติด ยังค่ะ น้ำติด น้ำไม่ดี
มันสิลมลงไปได้ต่ำความเป็นกูเก่า เรียน เดี๋ยวกินเดี๋ยวเสียบเร็ว
ตามแนวเสียบ
เป็นคือจังโค่นจัง ตอนถอยมา นี่บอกว่าจะถอยมา
อ้าวขึ้นได้แล้ว รอรถไฟมันขึ้นได้
เอาคันน้อยก็ลมก็ติดลมคันใหญ่ก็ลมบัดนี้เอามีแต่แนวลมๆบัดนี้ ม่วนคือหยังนี่ตัว <laughs> ได้แล้ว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 ดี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  เย้ <laughs> นี่นี่มามาบอลนี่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  <laughs> เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมีแต่แนวลมๆครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้คือขั้นแรกครับขั้นแรกติดลมครับ ขั้นที่สองก็มาฮะอันนี้เป็นขั้นใหญ่มาเอาคือกันกับลมคือกัน พอพอประมาณนั้นแหละครับพอเลย พอแล้วพอแล้วตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ประมาณนั้นแหละอย่าเอามามันสิลมอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มีแต่แนวลมๆเว้ยม้วนให้ยังยังนี่ <laughs> เอาเดี๋ยววันพี่สาวม้วนก็มู
เอาไปเอาน้ำตัวมาจากไหนป้า เหลือปะ
เอาร่วมแล้วร่วมร่วมแรงร่วมใจร่วมใจกันไปเอาร่วมแล้วร่วมใจกันสิเดียวเร็วเร็วไวๆ รู้สึกว่าวันวิสาเป็นการเป็นงานนะคะ <laughs> ไอ้พอดีพากันมาเที่ยวครับแล้วบังเอิญว่ารถมันลมเพิ่นเอารถมาเล่นน้ำมันลมครับบัดทีนี้ พอตรถมันลมแล้วเลยเอาอันรถไถมา รถไถมาลากรถไถก็ลมเพื่อน เอาละครับพร้อมแล้วครับ <laughs> เบิ่งว่ามันสิไปฮอดไสบัดทีนี้ อ่ะ ไปแล้ว รถไถดึงแล้วไป อ่ะได้แล้ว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  ได้แล้วเอ้ <laughs> ไปเลย โอ้ยมวนปวดมวนโพ ได้แล้วไปก้อนหมูเลย
ว่าฮักพี่ฮักน้องไปนั่งได้บาท
<laughs> เออ คือไปยังสั่นว่าคือเหมือนเขาเอาเฮาวะ
เอาผู้บ่าวเขาไปนั่งบาทเดี๋ยวเขายางไปเราจะของไปเลย
<laughs>
โอ๊ย
เอาไปยังไงบ่ไปยังเฮาขี่รถไถไปก็ได้ อ่ะไปไปนั่งรถไถแล้ว เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเซลฟี่ก่อน โอ้ยมวนก็ไม่ใช่แตงนี่ละ <laughs> มีแต่แนวมวนมวนเฮ้ย
ต้มต้มแจ่วห่อนกินต่อดี